เอาละผม Tamago ครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็อยากที่จะมาลองเล่นตัว Kashtira ใน Yu-Gi-Oh! Master Duel สักหน่อยเนาะซึ่งมันกำลังเป็นเอ่อ meta tier one เลยในเกมนี้นะครับเอ่อกำลังเป็นแบบ deck มะเร็งอะเอ่อประมาณนั้นเนาะจากการที่แบบเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยมันปล่อยการ์ดมาไม่ครบใช่ปะมันแบบมาแค่เฟนเรียยูนิคอนหรือว่าไอตัว Bird อะไรประมาณนี้เนี่ยแล้วแบบมันเอ่อยังเล่นได้ไม่เต็มที่นะครับทีนี้มันปล่อยการ์ดเสริมมาแล้วเนาะปล่อยของเสริมมาเป็นเทโอซิสนะครับที่เอาไว้โดดตัว Kashtira จากใน deck ได้ หรือว่าเ r ดซอสที่สามารถที่จะ search เอ่อ Kashtira ได้อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอืม Arise Heart ที่เป็น Boss Monster ในเอ่อตัว deck เนี่ยเนาะก็ปล่อยมาแล้วนะครับทำให้มันเป็น tier one ในตอนนี้เนาะซึ่งตัว Arise Heart เนี่ยเป็นตัวประเด็นเลยนะครับเป็นการที่แม่งโกงมากเนาะเอ่อเพราะว่าแบบเป็น Exceed Rank เจ็ดที่โดดง่ายจากการที่แบบเอ่อคุณกดเทคของเอ่อแชงกรีล่าไปนะครับที่แบบล็อกโซนไปทีหนึ่งเนาะแล้วก็แบบโดดมันมานะครับด้วยการทับมอน Kashtira อะไรก็ได้บนบอร์ดนะทีนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเอ่อมาโคคอสมอสแบบมี body นะครับการที่โดนส่งลงหลุมไปทุกใบเนี่ยจะโดน banish แทนเนาะแล้วก็แบบหนึ่งครั้งต่อ chain นะครับมันจะเก็บตัวการ์ดที่โดน banish ไปมายัดไส้มันได้เนาะแล้วก็หนึ่งครั้งต่อ turn นะครับเอ่อเป็น Quick Effect ด้วยเนาะมันจะสามารถถอดไส้สามใบได้แล้วก็แบบ target การ์ดหนึ่งใบบนบอร์ดแล้วก็ banish แบบคว่ำหน้านะครับซึ่งแม่งเป็นการที่แบบน่ารำคาญมากเนาะเออเป็นการที่แบบผมไปตั้งโพสต์บ่นในกลุ่มเอ่อ yugioh master duel ไทยเลยนะครับว่าแบบเป็นการที่แบบผิดพลาดมากอะ่ะเออเป็นเอ่อสิ่งหนึ่งที่ผิดพลาดที่สุดของมวลมนุษยชาติที่สร้างมันขึ้นมาประมาณนั้นนะครับเอ่อซึ่งใน deck นี้เนี่ยผมใส่แค่ใบเดียวเพราะว่าผมมีเศษ ยู อาร์ ไม่พอนะครับเอ่อก็เลยยังใส่ได้แค่ใบเดียวเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามีพอแล้วเนี่ยก็จะใส่เป็นสองนะครับอืมแล้วก็ใน deck นี้เนี่ยผมยังใส่ Punk Engine บางส่วนมาด้วยเนาะเพราะว่าเอ่อตัวอันนี้เนี่ยก็เอามาโดดตัว tuner ตัวนี้ได้นะครับเซมินเนาะแล้วเซมินเนี่ยก็จะใช้ Kashtira หนึ่งตัวในการเอ่อจูนขึ้นตัวบากอนก็ได้ หรือว่าเชนหญิงก็ได้นะครับไอตัวซอสโซสิบดาวเนี่ยเนาะเอ่อเป็นตัว synchro rank สิบที่มันแบบว่าไงดีมันขึ้นง่ายอะ่ะไม่ใช่ rank สิบดิเออ synchro สิบดาวดิเออประมาณนั้นนะครับเมื่อกี้พูดผิดเนาะแล้วก็ตัว hand trap นะครับเอ่อก็สามัญเนาะซะส่วนใหญ่นะครับมีแม็กซีมีอัวระแล้วก็การ์ดที่เป็น board breaker อะไรพวกนี้เนี่ยก็จะใส่เป็น Book of Eclipse เนาะผมรู้สึกว่ามันโอเคกว่าไอตัว Book of Moon นะครับเพราะว่าแบบมันใช้แล้วมันคว่ำทั้งบอร์ดเลยเนาะเออแล้วก็ใส่เอ่อคุยคาระมาด้วยนะครับเพราะว่าเอ่อตัว Kashtira เนี่ยมันมีการ auto กด text ตัวเองทุก turn อยู่แล้วอะเนาะเวลาที่เราเจอ mirror แล้วเรามีใบนี้บนมือเนี่ยก็สามารถที่จะสังเวยบอร์ดเขาบอร์ดเขาได้แล้วก็แบบเอาตัวคุยคาระเนี่ยมาตีหน้าเขาได้อะไรประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงเอาละในตานี้ผมได้เริ่มหลังเนาะเนื่องจากว่าทอยเหรียญแพ้นะครับแต่ว่าในเมื่อเราเป็น Kashtira เนี่ยแล้วเราเจอ mirror แบบเนี้ยเนาะมันก็เป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่า Kashtira เริ่มหลังเนี่ยผมว่ามันเอ่อดูเก่งกว่าเริ่มก่อนเนาะเพราะว่าแบบเอ่อตัว Arise Heart มันโดดง่ายถ้าเกิดว่าเขาตั้งดาวเทียมมาอะไรประมาณนั้นนะครับเออแต่มีอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือ Maxx C ตรงนี้เนาะเออ Maxx C เนี่ยผมควรที่จะตั้งเป็นเอ่อ Toggle On ในตอนนั้นนะครับในการที่จะกดตอน Draw Phase เนาะมากดตอน Main Phase แบบนี้เนี่ยมันเสี่ยงที่จะโดนเอ่อ Triple Tactic ได้นะครับก็ เล่น replay ต่อ Maxx C ทำงาน Rate Source search เป็นยูนิคอร์นเนาะ ทีนี้นะครับก็โดดยูนิคอร์นมาเราได้จวนหนึ่งยูนิคอร์น search เป็นเทลซิสอ่าทีนี้เทลซิสทำงานเลือกยูนิคอร์นแล้วก็โดดเป็นเฟนเรียมานะครับเฟนเรียก็ search เป็นโอเกอร์เนาะแสดงว่าเขามี Arise ไม่ใช่เขามี Rise Heart อยู่บนมือแล้ว นะแล้วโอเกอร์ก็โดดมาในการ search trap ทีนี้เขาก็ทำการ Xyz Summon อืมขึ้นเป็นแชงกรีล่านะครับ แล้วก็โดดเป็นตัวนั้นเนาะอืมโดดเป็น Rise Heart บนมือแล้วก็ เอ่ออะไรนะ Banish Card ไป เขา Banish เป็นยูนิคอร์นเนาะ พอ Banish ปั๊บตัวอันนี้ทำงานแชงกรีล่าแล้วก็ทำให้เขาโดดตัวอันนี้ได้ Arise Heart แล้วก็เซตสองเนาะหนึ่งในการ์ดเซตก็คือคงจะเป็น trap ใบนั้นที่โอเกอร์มัน search มา จากนั้นก็ เปิด trap ใบนั้นที่พูดถึงนะครับ แล้วก็ โดดเอ่อตัวอันนี้มาเนาะยูนิคอร์นจากใน deck นะครับ โดยเอฟเฟกของตัวแชงกรีล่าผมก็ Book of Eclipse ไปนะครับอืมซึ่ง Maxx C ด้วยแล้วก็ Book of Eclipse ด้วยเนาะการ์ดแก้มาพร้อมเลยนะครับ แล้วเขาก็ใช้ตัวเอฟเฟกของ Trap เนาะในการที่จะโดดตัวยูนิคอร์นมานะครับ นั่นเป็นการบังคับให้ผมเนี่ยต้องทำการ Exceed เพื่อที่จะขึ้น Arise Heart ทันทีเนาะ เพราะว่าตัวการ์ดใบเนี่ยมันบอกว่าถ้าเกิดว่าแบบผมเล่น spell หรือว่า trap หรือว่าอะไรไปเนี่ยเขาจะดูมือได้อะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ ผมก็แบบ ขึ้นไปเลย Arise Heart จากนั้นก็ สั่งตีไปที่ยูนิคอร์นนะครับ จากนั้นผมก็ทำการดูดยูนิคอร์นมาเป็นไส้ แล้วก็ทำการ Exceed ต่อขึ้นไปเป็นซุส อืม จากนั้นตัวซุสก็ทำการถอดไส้นะครับ ในการที่จะส่งทั้งบอร์ดเขาลงหลุมไปเนาะอืม แล้วก็ Scareclaw Kashtira ทำการ Banish Arise Heart ในหลุมเราไป แล้วก็ทำการถมหลุมสิบใบนะครับอืมแล้วก็จั่วสองเนาะ เออไม่ใช่ถมหลุมดิ Banish เออ แล้วก็เล่น Bird เนาะแล้วก็โดดตัวเฟนเรียมานะครับ เฟนเรียก็ search ได้แล้วเขาก็กดยอมเนาะเอออันนี้คือข้อได้เปรียบของคนเริ่มหลังเลยนะครับสำหรับเวลาเจอ Mirror Match เอาละเราได้เริ่มหลังเนาะ โอ้แล้วก็ ดีนะมีคุยคาระมาด้วย เซต เชียร์เซตเซตห้าเหรอวะ อ๋อเซตสามโอเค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  ใจคอไม่ดีเลยเห็นเซตการ์ดแบบนั้นเนี่ย ก็ special แล้วก็ยูนิคอร์น search ไม่ใช่เฟนเรีย search ดิเออ Add Unicorn ขึ้นมา แล้วก็ Activate Kashtira Bird เขาก็เป็นลาบลินเนาะ งั้นเราก็ Maxi เขามีของขัดไหม Call by the Grave หรือว่าอะไรพวกนี้ เนี่ยคือแบบผมชอบเรียกเฟนเรียผิดเป็นยูนิคอร์นอะ <laughs> เห็นแม่งตัวแดงๆเหมือนกันหมดก็เลยแบบ เอ๊ะ บางทีเราก็สับสนนะ อะไรแบบนั้น Normal Summon เอ่อใบนี้เนาะ โอ้เขาก็ Dimension Barrier มา แล้วก็น่าจะเลือกเป็น Exceed Monster เพราะงั้นเราก็ ขึ้นตัว ไอ้นั่นไม่ได้ละ ขึ้นตัวดาวเทียมไม่ได้ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ Arise Heart ไม่ได้ แล้วเขาก็มี Dogmatika Punishment ตัวนี้ก็กด Text ไหนดูซิ Punishment มัน ไม่สามารถกดทันทีได้เนาะ ที่จะมีเทคในหลุมเนี่ยมันก็จะเป็น วินเปกัสซัสใช่ปะ เอ่อ banish การ์ดใบนี้จากในหลุมได้ แล้วก็ target การ์ดของอีกฝั่งหนึ่งใบ เรายัดกลับเข้า deck ก็วินเปกัสซัสออกไป อืม จากนั้นก็ ตัวนี้ เขาก็ activate Cook Clock เอ่อ ถ้าอย่างนั้น ผมหยิบ Cateosis ใบที่สองมาแล้วกันนะ เอ่อ แล้วก็ activate Triple Tactic Talent ในการที่จะจั่วการ์ดสองใบ เดี๋ยวเราจะสังเวยตัว ลาบรินเขา เพราะงั้นก็ เอ่อ ไม่ต้องไป take control มัน จากนั้นก็ activate ใบนี้ ในการที่จะ ส่งมัน แล้วก็ส่งไขราลงไป แล้วก็เอาพังใบนี้มา อืม จากนั้น เราสามารถที่จะขึ้นเป็น ตัวการ์ดใบนี้ได้ เอ่อ นี่ บอนเนส อืม ทีนี้ยังไงต่อเอ่ย เราก็ กด Text Baroness ในการยิงแผงหลังใบนี้ แล้วเขาก็จะกด Dogmatika Punishment ป่ะ โอ้ เขากดเป็น Imperm ซึ่งก็โอเคไม่มีปัญหา อืม ถ้าอย่างนั้นก็ Activate Effect ของตัว Bird อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ Special Summon Unicorn ในสภาพตั้งตี จากนั้นก็ Theosis ในการที่จะ เลือกเป็น Unicorn แล้วก็โดดเป็นตัว เอ่อ Ogre มา อืม Ogre Effect ทำงาน Search Trap ขึ้นมือ จริงๆ โดดไอตัว Scareclaw ก็ได้เนาะ Kashtira Scareclaw เวลา trade จะได้แบบ เอ่อ ไม่ต้องมีปัญหามากเนี่ย ก็ สังเวยใบนั้น Special Summon คุยคาระเทนโด แล้วก็ Battle ก็สั่งตีด้วยบารอนไปก่อน แล้วก็อันนี้เนาะ อืม แล้วก็ยูนิคอร์น เอ้ย เฟนเรียดิ เรียกชื่อมันผิดตลอดเลยอะไอตัวเฟนเรีย โอ้โทษที โทษที ผมแบบ จำสับสนกับยูนิคอร์นตลอดเลย เห็นหน้ามันบ่อยเกิน